ป๋องครับ
ครับ
พ่อป๋องเป็นเป็นเรือจ้างที่แบบคอยช่วยเหลือพี่ตูนอันนี้จริงไหมครับอันนี้อันนี้อยากรู้ครับพ่อ
คืออย่างผมพูดเองดีกว่า ผมว่าต้องให้เขาเป็นคนพูดกับปากเขาดีกว่าเดี๋ยวถามผมแบบผมมา มามาอวยเองอะไรอย่างเงี้ยถามเขาดีกว่า
พี่พี่พี่ตูนเป็นยังไงครับ
จริง ๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยบอกใครนะฮะ
เออ
มันมันแบบมันเก็บเอาไว้ แต่ว่ามันวันนี้แบบ เจอพี่ป๋องแล้วก็ต่อหน้าทุกคนทุกคนก็อยากรู้เรื่องนี้ ผมก็เลยต้องบอกว่า จริง ๆ แล้วตอนช่วงประกวด เอ่อ ทุกคนรู้ว่าผมประกวด Hot Wave แล้วชนะ
ฮอตเวฟเหรอครับ
แล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ The Shock เนี่ยแบบแบบกำลังเฟื่องฟูมากแบบทุกคนต้องฟังแบบรายการผีรายการของพี่ป๋องอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ก็คือก่อนก่อนที่ผมจะประกวดนะผมไม่ได้นอนเลยเพราะผมติดรายการพี่ป๋องมาก
เฮ้ย
ใช่ ผมก็เลยไม่ได้นอนแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมก็เลยกินเอ็มร้อยห้าสิบครับ
อืม
แล้วผมก็เลยตื่นครับแล้วผมก็ไปประกวดครับ
เออ เฮ้ย
แล้วผมก็ชนะครับ
เฮ้ยมันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ เฮ้ย นี่ตูนพูดเองนะนี่ตูนพูดเองนะ
เหรอฮะ
นี่ตูนพูดเองผม
คือพี่ป๋องตอนนั้นเดอะช็อคคือเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ตูน
ผมแบกผมแบกทุกวงการอ่ะผมแบกทุกวงการอ่ะคุณก็เห็นแล้วนะคุณเห็นแล้วนะว่านี่คือตูนพูดเองนะ
มันเกี่ยวกันไหมพี่มัน
ไม่ได้มันระหว่างนั้น
ฟังฟังรายการผีแล้วนอนไม่หลับแล้วกินเอ็มร้อย
แต่มันทำให้เราเล่นดนตรี
แล้วก็ไปเล่นดนตรีแล้วก็ชนะ
แล้วก็ทำให้เราได้ชนะเลิศ
ใช่
แรงบันดาลใจ
ถ้าผมนอนหลับคืนนั้นผมอาจจะตื่นมาไม่ชนะก็ได้
ก็อาจจะ ถูกต้อง เฮ้ยนี่ตูนพูดเองนะจบนะโอเคนะทุกคนนะ
เคลียร์ครับเคลียร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ตูนครับ